สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ดูถุงอยู่
ฮะ ดูถุง
เนี่ยถุงอาริ เอามาแล้วเหรอ
อ๋อ มาแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
เข้ารายการตั้งนานแล้ว
อะไรฮะเราไม่บอกไม่กล่าวเลยช่างคนช่างภาพ
ไหนขอดมนิดนึง
ดมทำไมอ่ะ
ไปจับถุงมาจริงด้วย
จะมีกลิ่นยาง
เป็นกลุ่มที่กลิ่นที่คุ้นเคย ครับผม
<laughs> แล้วมันด้วย
มันล้างไม่ค่อยออกคุณต้องใช้เวลาประมาณ12 ชั่วโมงผมอ่านมาแล้ว
โอ้โห คุณนี่รู้ดี
ใช่
เอา
กีฬาแกะกล่องมาแล้
มาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ผลิตภัณฑ์จากอาริฟุตบอลคอนเซ็ปต์สโตร์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้แล้ว
ว ครับผมนี่คือรองเท้าสตั๊ดอีกหนึ่งรุ่นที่หลายท่านเนี่ยขอเข้ามา
ครับ ครับ
recommend เข้ามาว่า
มีกันอย่างนั้นเลย
พี่ปั๊มพี่โอ๊ตครับผมรีวิวให้ดูหน่อย
โอ้แล้วก็ขอให้แจกด้วย
ใช่แต่คู่นี้บอกได้เลยว่าแจกไม่ไหวจริง
คู่นี้ต้องไปจับคลำเอาเองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแจกไปเดี๋ยวคุณใส่ไม่ได้
เพราะว่าราคามันค่อนข้างแบบ
อ๋อ
สูงพอสมควร
อ่ะวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก Nike
ขอขอบคุณอาร์ดีก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
คุณอาริด้วยนะฮะ วันนี้เป็นรุ่นอะไรคุณโอ๊ตครับ
วันนี้เนี่ย Nike รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Magista
Magista ปกติต้องเป็นสีสันสดใส
Obra Elite
โอ้นี่รุ่นใหม่เลยดิรุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
อ๋อ
ต้อนรับปี 2018
มาจิสต้า
ดูครับผมนี่คือ Magista
อ๋อ
อย่างทองแท้
ครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ส้มดำ ส้มดำ
แล้วมันเป็นดำแบบไม่ใช่ดำแบบดำสนิทนะ
โอ้พูดถึงส้มดำแล้วแหมมีข้าวเหนียวไหม
มันเป็น นั่นมันส้มตำ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ขอโทษ
ส้มตำต้องกินกับไก่ย่าง
อ๋ออันนี้ส้มดำ
ใช่ครับผม
ครับผม
มันจะเป็นดำแนวด้านๆหน่อยแล้วเชือกของเขาพี่ปั๊มดู
ครับ <coughs> มันจะเป็นดำดำโอ๊ตหน่อยดำโอ๊ตหน่อยดำด้านดำด้าน
ใช่จะออกแนวด้านๆหน่อยครับผมแล้วเชือกเนี่ยมันไม่ใช่เชือกธรรมดานะ
ครับ ทำไมอ่ะ
มันจะเหมือนมีกิมมิคในเชือกด้วย
อ๋อมีกากเพชรด้วยเหรอ
มันสไตล์คล้ายๆกากเพชรแต่มันไม่ใช่ฮะ
<laughs> อ๋อเป็นวับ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 
แวบๆเวลาอยู่ในสนามเนี่ยวิ่งจังหวะวิ่งแล้วแบบสปอตไลท์ส่องเข้ามา
อ๋อ เออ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 
สุดยอดมากแล้วอยากให้ดูตรงนี้นี่ฮะ
ครับ
สัญลักษณ์ของเขา Nike
ครับ
คือออกแบบมาเนี่ยเหมือนสะท้อนแสงได้นะ มีความแวบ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 อยู่อย่างนี้
แต่ว่ารุ่นนี้เดี๋ยวถ้าใครซื้อมาต้องเอาไปเปลี่ยนนะฮะ
นี่ฮะ ทำไมอ่ะ
ใส่ไม่ได้
อ๋อเพราะมันมีไอ้โครงนี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่ไม่ได้ติดเนี่ย ติด
อ๋อใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนแต่ว่ารุ่นปกติก็น่าจะใส่ได้อยู่
ก็อ๋อ โอเคโอเค
ครับครับอันนี้เรามารีวิวไงมันอาจจะใส่ไม่ได้เป็นรุ่น demo
วิธีการก็คือว่าดึงออกมาได้นะฮะแบบนี้
<laughs> ดึงได้เหรอโอ้โห
ดึงได้ คราวนี้ก็ใส่ได้แล้ว
โอ้เกือบไปเปลี่ยนแล้ว
นะฮะและไอ้พวกนี้ก็เหมือนที่คุณเคยบอกอ่ะ
ครับผม
ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี
ทำไมฮะ
อ่ะ ก็นั่นแหละครับ
อ๋อ
ใช่เวลาเดินไปนอกบ้านก็ใส่ซะหน่อยนึง
เออ
ผมบอกนิดนึงว่าชุดปุ่มสตั๊ดเนี่ยตรงนี้สำหรับหญ้าจริง
ครับ
นะครับที่มีความยาวของหญ้าเนี่ยระดับปานกลาง
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยปุ่มสตั๊ดของเขานะครับจะผลิตจากพลาสติก แล้วก็รวมถึงยางแข็ง เหมาะสำหรับสนามหญ้าที่มีความสมบูรณ์หรือว่าชุ่มชื้นเล็กน้อย
ครับโอ
อาจจะเหมาะในช่วงหน้าฝนด้วยเพราะว่ามันจะยึดเกาะได้ดีมาก
้ ครับ เหรอ
ใช่ หรือว่าจะใส่ไปเดินข้างนอกก็ได้นะ
อ๋อ เฮ้ย
ในช่วงหน้าฝน
มีปุ่มด้วยเหรอ
ใช่ เพราะว่าคุณจะไม่ลื่น
อ๋อ
จริงๆ
เดินบนกระเบื้องก็ได้เหรอ
ได้หมดเลยไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ลื่น
ไม่ลื่นเหรอ แค่หัวแตกนั่นเอง
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีที่ช่วยลดแรงกระแทก
เหรอ
พี่ปั๊มใส่ไปสนามแบบฝนตกใช่ไหมเวลาพี่ปั๊มใส่แล้วมาเสียบโอ๊ตอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วมาโดนอย่างเงี้ย
อ่า
พี่ปั๊มจะไม่เจ็บ
เฮ้ย
เพราะมันจะลดการกระแทกด้วยการที่มีแอร์แบ็กเด้งเข้ามา
เหรอ
ปุ้ง
จริง
ใช่ใช่
ไอ้นี่คุณมั่วมันมีจริงไหมแอร์แบ็กเนี่ย
ใช่
โอ้
ไม่มีไม่มีไม่มี แต่โดยรวมผมบอกได้เลยว่า สวยจริงๆ
ครับ
all condition control ด้วยนะ
แล้วก็ ใน Nike ใหม่เอี่ยมเลย
ครับ
ทำไมรู้ไหม
ทำไม
Nike Grip
อ๋อ Nike กริป
ใหม่เอี่ยมเลย
อ๋อ คือใหม่กริปเลย
ใหม่กริปเลย
ครับผม
ไม่ใช่สิ
ขอบคุณมาก
เป็นเทคโนโลยีของเขา
ครับ ราคา
ราคาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม
ครับ
7900
7,900 บาทกับ Nike Magista Elite คู่นี้
ครับ
ครับผมเป็นเวอร์ชันที่2
ก็อยู่ในเกรดน่าจะระดับท็อปอ่ะ
ตัวท็อปเลยก็ว่าได้
รุ่นท็อปรุ่นท็อป
เพราะว่าผมอยากจะบอกเลยว่ามันเบามาก และที่สำคัญเนี่ย คือการออกแบบการดีไซน์เนี่ย อยากให้ไปลองที่ช็อป
ครับ
เนื้องานของเขาอ่ะ คือมันพรีเมียมสุดๆ พี่ปั๊ม
แล้วก็มันดูคลาสสิก
นี่ Magista อยู่ด้านนี้นะฮะนี่ฮะเขาจะพิมพ์แบบว่าจะเขียนเอาไว้เลย
ครับ
Magista
โอ้
ชอบมาก และลืมอีกหนึ่งอย่าง ดูก่อนพี่ปั๊ม
โอ้โหอันนี้แหละทีเด็ดเลยเพราะว่าปกติถุงใส่สตั๊ดเนี่ยจะสีเป็นพื้น
ครับ ครับผม
สีดำ
อันนี้คือ
โอ้โหเด่นเลยเดินไปสนามเด่นเลย
ตามแบบนี้เลย
อ่า
ถ้าอยากจะเด่นแบบนี้ทำไงพี่ปั๊ม
ทำไม
ก็เวลาใส่รองเท้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ใส่ไปในนี้
ว่าไง
ไม่ใส่เลย ใส่เตะบอลด้วยเลย ใส่เตะด้วยเลยใช่ใช่ใช่
<laughs> อ๋อเอาไปทั้งถุงเลยอ๋อมันจะบ้าเลยครับผม
ใช่
นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ที่สำคัญถุงเนี่ยเขาออกแบบมา
ครับ ครับ
มีรายละเอียด
โอ้มีซิป
มีถุงเล็ก
โอ้
ไว้ใส่อาจจะถุงเท้า หรือถ้าคุณโอ๊ตอาจจะเป็นถุงอะไรนะ
ถุงน่อง ใช่ใช่
คุณโอ๊ตถุงน่อง
อุ้ยเกือบไปไม่ได้ หรือเศษเหรียญ อาจจะเป็นกุญแจรถ ได้หมดได้หมด
ได้หมดเลยเพราะว่าพอใส่ไปในเนี้ยกุญแจรถก็อยู่ในนี้โจรมาก็เอาไปทั้งถุงเลย
ครับ ก็หายหมดเลยนะ
ใช่
ก็ดีเลยปั๊ม
อ่ะ
ครับ
ขอบคุณอาลีด้วยนะฮะวันนี้ฮะ
ขอขอบพระคุณนะครับ
7,900 บาทอยากจะลูบคลำอยากจะไปลองเทสไปได้ที่อาริฟุตบอลคอนเซ็ปต์สโตร์
ไปได้ ขอขอบพระคุณณโอกาสนี้นะครับ
ไปได้อาริทุกสาขาวันนี้
ครับผมเวลาหมดแล้ว
เวลาหมดหรือยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่ฮะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนฝากไว้ฮะรุ่นนี้ฮะ Magista Obra 2วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แม่ชอบตรงถุง
แม่ ชอบตรงถุง
มีซิปมีซิป